What you know about rolling down in the rolling in the when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรามาแนะนำสถานที่เก็บเวลของไนท์สายหอกตั้งแต่เลเวล 70 ถึงเลเวล 90 กันครับ สถานที่เก็บเวลของไนท์สายหอกค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องเน้นไปที่ทางมอนขนาดใหญ่หรือขนาดกลางครับ ซึ่ง monster ส่วนใหญ่ช่วงเลเวลหลังๆ จะไม่ค่อยมีขนาดใหญ่ครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรครับ แต่ก็ยังพอมีสถานที่ที่จะเก็บเลเวลได้อยู่นะ มีที่ไหนบ้างไปชมกันครับ สถานที่แรกสุด basic ครับแกลนปิโกครับ ก็สามารถเก็บเลเวลได้เรื่อยๆเลยนะ จนถึงเลเวล 86 เลยครับ เพราะว่ามีเลเวลอยู่ที่ 75 นะของเจ้าตัวแกนปิโก ถัดมาครับหนอนแดงครับ หนอนแดงนี่จะง่ายหน่อยครับ แต่ว่าจะต้องแทง 2 ฮิตนะ เพราะว่าไม่แพ้ธาตุครับ ถ้าเกิดมีตัวของไทเดน3บัวก็อาจทำให้ one hit ได้ครับ ใครมีไทเดน3บัวแนะนำที่นี่เลยนะ เพราะว่ามอนค่อนข้างจะไม่เก่งครับ เราสามารถแทงทีเดียวตายได้เลย ต่อไปครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแกะครับ แกะเนี่ยก็ใช้หอกธาตุน้ำนะ สามารถแทงได้ 2 ฮิตครับ แต่ว่ามอนเป็นขนาดกลางครับ ไม่สามารถทำ one hit ได้อยู่แล้วเนาะ2ฮิตก็เกินพอแล้วครับทำให้เก็บเลเวลได้ยันเลเวล 91 เลยครับ เพราะว่าตัวแกะมีเลเวล 80 นะ ค่อนข้างขึ้นดีครับ เตอร์ไม่ตีก่อนด้วยนะ ถัดไปครับลั่วหยางครับลั่วหยางนี่ก็ basic เลยครับ เพราะว่ามอนเป็นขนาดกลางเนาะ แล้วก็แพ้ธาตุไฟครับ แต่ข้อเสียคือคนเยอะนะ เดินเป็นขบวนพาเหรดเลยครับ ใครอยากสบายหรือว่าบอทชิวๆไม่ได้สนความเร็วอะไร ไม่เน้นตายนะ เน้นนอนครับ ก็จัดเลยครับที่นี่นะ เพราะว่าไหนเรามี skill ปาหอกอยู่แล้วนะ สามารถโจมตีได้ทันผู้อื่นแน่นอนครับ ถัดไปครับก็อีกสถานที่หนึ่งก็คือ Evil Dude หรือว่าผีลอยครับ ก็ monster 2ตัวนี้จะอยู่ใน Grass Hem ครับ ค่อนข้างจะเยอะพอตัวนะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของตาบอดครับ ถ้าใครมาเลเวลที่ map นี้ก็ระวังเรื่องของการตาบอดไว้ด้วยนะ เพราะว่าจะทำให้เราเสีย mana ในการ skill ไปฟรีๆเลยครับ จะต้องใช้ยาเขียวในการแก้สถานะผิดปกติตลอดเวลาครับ ซึ่งบอทไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเล่นมือแล้วสามารถชนแก้วได้ตลอดเวลาก็แนะนำครับ one hit ชิวๆครับเล่นมือนะเลเวลขึ้นดีมากครับ ต่อไปครับ อันนี้จะ advance หน่อยครับ คือวัวแดงครับ วัวแดงจะอยู่ในชั้นใต้ดินของ Grass Hem นะ ค่อนข้างจะเก่งครับ monster level อยู่ที่100กว่าๆครับ ถ้าใครอยากได้ความท้าทายหรือมาล่าการ์ดวัวแดงก็สามารถเหมือนกันนะ เพราะว่ามอนเป็นขนาดใหญ่ใครของน้อยก็ยังไม่แนะนำให้มานะ ถัดไปครับ ถัดไปก็คือไฮออกครับไฮออกนี่ก็สามารถ เก็บเลเวลดีเหมือนกันครับ เพราะว่าแทง2ที่ตายนะ ของใช้เซตเดียวกับเซต PVP เลยครับ แต่ว่ามีลูกมายานะ ก็ระวังด้วยครับ มันค่อนข้างจะ เก่งมากๆเลยครับ ถัดไปครับ ถัดไปนี่คือสุดยอดสถานที่เก็บเวลช่วงท้ายๆนะ ก็คือเรดิกครับ เรดิกเนี่ยมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็เก่งพอสมควรนะ รวมถึงเลือดเยอะด้วยครับ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะ buff เลือดให้ monster ค่อนข้างเยอะครับ ก็ลำบากพอสมควรครับสำหรับใครที่ไม่มีของไม่แนะนำเลยนะ แต่ว่าถ้ามาที่นี่แล้วมีของนี่เล่นมือค่อนข้างจะ เวลไวแล้วก็ได้ลุ้นการ์ดด้วยครับ ซึ่งการ์ดมีราคาแพงนะในปัจจุบัน สำหรับสถานที่เก็บเวลของไนท์สายหอกก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ เพราะว่าไนท์ค่อนข้างจะมีสถานที่เก็บเลเวลน้อยเนาะ ใครมีแนะนำเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook ได้เลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะ ใครยังไม่กดถูกใจฝากกดด้วยครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกัน
About rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. What you know about rolling down in the rolling in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut. In